ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาที่อาคาร Challenger เมืองทองธานีครับซึ่งในช่วงนี้มีการจัดงานบางกอก International Motor Show ครับซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ 46 แล้วครับซึ่งใน งานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนที่จะถึงนี้ครับซึ่งในแต่ละบูธ ในแต่ละ ของค่ายต่างๆเนี่ยมีอะไรที่นำมาโชว์กันให้เราดูกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวตาม มาเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ ครับสำหรับตัวค่ายซูซูกิก็ยังมี Swift เป็น ตัวขายเช่นเดิมครับซึ่งในปีนี้ครับก็จะมีการตกแต่งด้วย เส้นสายที่เป็นสปอร์ตมากขึ้นครับตัวนี้ก็เน้นในเรื่องสีสันครับสำหรับตัว Suzuki Swift ครับ สำหรับไฮไลท์ของค่ายดาว3แฉก Mercedes-Benz ครับปีนี้ก็จะมีตัว G63 AMG เข้ามาโชว์ครับก็เป็นรถ SUV ที่น่าสนใจคันหนึ่งของตัว Mercedes-Benz ครับก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น SL 55 AMG ครับตัวนี้จะเป็น รถสปอร์ตเปิดประทุนของค่ายตัว Mercedes-Benz ครับก็เป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น GT 63 AMG ครับตัวนี้ก็ จะมาพร้อมกับตัวหลังคากระจกครับ ก็ เป็นรถสปอร์ตที่ ดุดัน สมกับเป็นตัว รถสปอร์ตของค่าย Mercedes-Benz ครับ สำหรับค่าย Porsche ครับก็จะมี 911 ซึ่งเป็นรถสปอร์ตในตำนานของตัวค่ายนี้ครับวันนี้ก็นำรถตัว 911 มาโชว์ครับตัวนี้ก็เรียกว่าใครที่สนใจนี่ คง ไม่น่าพลาดสำหรับตัว 911 รุ่นใหม่ครับตัวนี้จะเป็นตัว GTS ครับ ครับสำหรับตัวค่าย Volvo ครับก็จะมี XC90 ครับซึ่งเป็น Plug-in Hybrid รถรุ่นนี้ก็มีการออกแบบภายนอกภายในใหม่ครับก็เป็นไฮไลท์สำหรับ งานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้ครับแล้วก็อีกตัวก็จะเป็น EX90 ครับซึ่งเป็นรถตัว EV ครับซึ่ง2รุ่นนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับค่าย Volvo ในปีนี้ครับครับสำหรับค่าย Mitsubishi ครับก็คงหนีไม่พ้นรุ่น ตัว X-Force HEV ครับซึ่งเปิดตัว เมื่อก่อนงานเพียงไม่กี่วันแค่นั้นเองครับก็ถือว่าเป็น ตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางค่าย Mitsubishi ได้นำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับสำหรับตัวค่าย Audi ในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการขายเป็นหลักครับซึ่ง รถที่นำมาออกงานนี้ก็มีหลากหลายรุ่นครับใครที่สนใจก็ดูได้ที่บูธ Audi ครับ ครับสำหรับค่ายโตโยต้าในปีนี้ครับก็มีคัมรี่ใหม่ล่าสุดครับที่นำมาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว Fortuner ที่ตกแต่งพิเศษครับ ใครที่สนใจก็ดูได้ครับที่บูธโตโยต้าครับครับสำหรับตัวค่าย Lexus ที่อยู่ในเครือของตัว Toyota Group ครับ วันนี้ก็มีตัว RX 450h มาโชว์ ในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ครับก็เป็นรถหรูอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Lexus ครับ ครับสำหรับค่ายจีลี่ครับตัวนี้ก็มีลิดาราครับก็เป็นรถกระบะ EV ที่เน้นในเรื่องของความประหยัดครับที่สำคัญรถรุ่นนี้ครับสามารถที่จะลุยน้ำได้ลึกถึง 815 มิลลิเมตรครับแต่ว่า ต้องมีระยะเวลาครับอย่าลุยนานเกินไปครับ30 นาทีนี่ไม่ควรให้เกินกว่านี้ครับก็ใครที่ต้องขับรถลุยฝนตกน้ำท่วมขังก็ รถกระบะไฟฟ้าคันนี้ก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับคนที่อยากได้รถกระบะไฟฟ้า ที่สามารถเดินทางได้ในระยะทางไกลๆนี่ก็ต้องเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อครับรุ่นนี้สามารถที่จะเดินทางได้ถึง503 กิโลเมตรครับก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางในแต่ละครั้งครับ สำหรับตัวไฮไลท์ของ Zeekr ใน งานนี้ครับก็จะมีตัว 001R ครับซึ่งจะเป็นตัวรถสปอร์ตไฟฟ้าของค่าย Zeekr ครับที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งครับตัวนี้ก็ เป็นรถ สปอร์ตไฟฟ้าที่มีตัวถังใหญ่พอสมควรครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นอื่นที่ นำมาโชว์ในครั้งนี้ก็จะมีทั้งในรุ่นของตัว 7X ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว 009 ครับที่ทางค่าย Zeekr นำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ ครับสำหรับตัวค่าย Ford ครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับก็จะมีตัว Everest Special Edition ครับที่นำมาโชว์ เรียกความสนใจในงานครั้งนี้ครับ สำหรับค่าย MG ครับก็จะมีตัว IM6 ที่เปิดตัวไป ก่อนหน้านี้ครับนำมาโชว์กันครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับก็จะเป็นตัว MG4 ครับที่เป็นไฮไลท์สำหรับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ครับ ครับสำหรับตัวไฮไลท์ของค่ายเกียร์ในครั้งนี้ครับก็จะมี ในรุ่น EV5 GT Line All Wheel Drive ครับก็ เป็นรุ่นหนึ่งที่นำมาโชว์ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งของค่าย เกียร์ครับก็จะเป็นตัว EV9 GT Line All Wheel Drive ครับที่นำมาโชว์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับก็เน้นเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อครับ สำหรับค่าย Isuzu ครับช่วงนี้คงไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรแล้วครับซึ่งเครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกนำมาวางในตัว m ิ X ด้วยเช่นกันครับเพราะนั้นไฮไลท์ในปีนี้ก็จะเป็นตัว m ิ X 2.2 Max Force ที่นำมาโชว์ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับก็จะเป็น Dragon Max ครับก็เป็นการนำตัว Isuzu Dragon หรือว่ามังกรทองครับนำมา ใส่ตัว ตกแต่งครับก็ไฟหน้าเป็น LED ที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งครับ กับใครที่เป็นแฟนตัวมังกรทองของค่าย Isuzu ครับในปีนี้ก็จะมีการนำตัว Isuzu มังกรทองมาตกแต่งเป็นพิเศษครับก็เป็นรุ่นพิเศษคันเดียวในโลกครับ ครับนอกจากตัวภายนอกที่ได้รับการตกแต่งด้วยไฟ LED แล้วเนี่ยตัวภายในก็เป็นการนำพวก จอสีที่เป็นจอรุ่นใหม่นำมาตกแต่งด้วยเช่นกันครับรวมไปถึงตัวพวงมาลัยสปอร์ตที่ถูกนำมาตกแต่งตัว มังกรในครั้งนี้ครับ ครับสำหรับตัวค่ายเนต้าครับปีนี้นำเนต้า S ครับซึ่งเป็นตัวรถสปอร์ต 5 ประตูครับนำมาโชว์ในครั้งนี้ครับก็ แสดงให้เห็นว่าเนต้ายังคงทำตลาดในบ้านเราอยู่ครับ ครับสำหรับไฮไลท์ของค่าย Honda ในปีนี้ครับก็จะเป็นการเปิดราคาตัวรถไฟฟ้าอย่างตัว EN1 ครับซึ่ง ราคาเขาจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทครับก็เป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับตัวรถไฟฟ้า EV ของค่าย Honda ครับ ครับใครที่สนใจตัว City Hatchback ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษ Devil ซึ่งในงานนี้ครับก็มีการเปิดราคาด้วยราคาที่ 829,000 บาทครับสำหรับตัวรุ่นตกแต่งพิเศษของค่าย Honda ครับสำหรับตัวค่ายจุนเหยาออโต้ครับก็ไฮไลท์ของ ค่ายนี้ ก็จะมี JY Air ครับที่นำมาโชว์ ในงานมอเตอร์โชว์ครับ ครับสำหรับตัวค่าย Great Wall Motor ครับก็จะมี Haval H6 PHEV ครับก็จะเป็น Plug-in Hybrid นำมาโชว์ในครั้งนี้ครับ ครับสำหรับอีกรุ่นหนึ่งของค่าย Great Wall ครับก็จะเป็นตัว Ora Good Cat ครับตัวนี้ก็จะเป็น สีที่ออกสีฟ้าครับหลังคาสีดำครับก็เป็นตัวรุ่นพิเศษของตัว Ora Good Cat ครับ ครับสำหรับค่าย BMW ครับ ในปีนี้ก็จะมีตัวซีรีส์ 4 ครับที่นำมาโชว์สำหรับคันนี้ก็จะเป็น ตัวเปิดประทุนครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว M4 ครับที่นำมาโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับในค่ายมินิครับก็จะมี ตัวชุดแต่งของ JCW ครับซึ่งจะเป็น John Cooper Works ที่เป็นสำนักแต่งประจำมินิครับก็จะนำรถหลายๆรุ่นมาแต่ง เป็นพิเศษครับใครที่สนใจ รถแต่งจากโรงงานของค่ายมินิก็สามารถที่จะมาชมได้ครับ ค่ายเชอรี่ครับก็จะมี Tiggo 9 แล้วก็มี Tiggo Cross รวมไปถึงตัว ABL CSH ครับซึ่งนำมาโชว์ในงานนี้ครับ ครับสำหรับตัวค่าย Mazda ครับก็จะมี 2 รุ่นมาโชว์ในงานนี้ครับก็คือจะเป็น Mazda 6e ครับก็จะเป็นตัว รถ EV ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง ครับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Iconic 6 Iconic SP ครับซึ่งเป็นรถสปอร์ตของค่าย Mazda ที่นำมาโชว์ในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็น ตัวรถใหม่ ที่นำมาโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะครับส่วนของตัวค่าย GAC ครับก็จะมี Aion UT ครับที่ นำมาโชว์กัน ในงานนี้ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับก็จะเป็น ในส่วนของตัว M8 PHEV ครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดหรือว่าเป็นรถตู้ไฮบริดของ ค่าย GAC ครับที่นำมา เรียกความสนใจของลูกค้าชาวไทยด้วยเช่นกันครับ ครับสำหรับตัวค่าย Royal Enfield ครับก็จะมี ในรุ่น 350 Classic ครับที่นำมาโชว์ครับด้วยสีดำทั้งคันครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งของค่าย Royal Enfield ครับนอกจากมีตัว EN1 ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย Honda แล้วก็ยังมีตัวขับ E ครับขับ E ซึ่งเป็นตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซึ่ง รถรุ่นนี้ ช่วงแรกจะเน้นไรเดอร์ กันก่อนครับเพราะว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นการเช่าครับ ก็เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,600 ประมาณนี้ครับ ที่เป็นรถเช่าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในบ้านเราครับ สำหรับค่าย BMW มอไซค์ครับตัวนี้หรือว่า BMW Motorrad ครับก็จะแยกบูธมอไซค์ออกมาจากตัวรถยนต์ครับเพราะนั้นในปีนี้นี่จะเห็นมอไซค์หลากหลายรุ่นของค่าย BMW เนี่ยนำมาโชว์ในงานนี้ครับของค่าย BMW เขาจะมีมอไซค์ไฟฟ้าที่นำมาโชว์ในงานนี้ด้วยครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น CE04 ครับของค่าย BMW ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทาง BMW นำมาใส่ไว้ในมอไซค์ครับ กับสำหรับตัวค่าย Harley Davidson ครับก็จะมี ในตระกูลพวก tourer นี่ก็มีหลาย ๆ รุ่นครับที่นำมาโชว์ครับ ซึ่งเป็นตัว Harley ยุคใหม่ครับที่ ฉีกไปจากตัว Harley สมัยก่อนครับ สำหรับค่ายคาวาซากิปีนี้ก็มาแบบเล็ก ๆ ครับ แต่ว่ามีรถหลากรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ATV ครับหรือว่าจะเป็นตัว เรือแล้วก็พวกรถวิบากต่างๆครับ ก็นำมาโชว์ด้วยเช่นกันครับ ครับสำหรับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับก็ จะมีการแยก ระหว่างตัวโชว์รถกับตัว accessory ครับเนื่องจากพื้นที่โชว์รถของอาคาร Challenger นี่แน่นเอียดครับเพราะนั้น ในส่วนของตัวพวก accessory ก็จะย้ายมาที่ฮอ4ครับซึ่งจะมี พวก อุปกรณ์ตกแต่งพวกชิ้นส่วนต่างๆ มากมายครับที่ ย้ายมาอยู่ในฮอนี้ครับก็ใครที่ สนใจก็สามารถที่จะเดินเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ครับ ซึ่งฮอ4จะไม่เก็บเงินครับ เพราะนั้นคนที่ อยากซื้อของจริงก็สามารถที่จะเดินเข้างานได้ตลอดเวลาครับ